สรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อัปเดตเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ โอลิมปิก ดอท คอม นะครับ อันดับหนึ่งของเหรียญตารางคะแนนในตอนนี้ก็เป็นทางออสเตรเลียนะครับผม อยู่อันดับหนึ่งมี สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงินครับ อันดับสองเป็นจีน มี สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับสามเป็นสหรัฐอเมริกา มี หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับสี่เป็นฝรั่งเศสเจ้าภาพครับ มี หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับห้าเป็นเกาหลีใต้ มี หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับหกมี สาม ประเทศ หนึ่ง เป็นเบลเยียม หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง ต่อมาเป็นญี่ปุ่น หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง แล้วต่อมาเป็นคาซัคสถาน หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับเก้ามี สอง ประเทศ เยอรมัน หนึ่ง เหรียญทอง ฮ่องกง หนึ่ง เหรียญทอง อันดับ สิบเอ็ด อิตาลี สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับ สิบสอง เป็นสหราชอาณาจักร หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับ สิบสาม มี สี่ ประเทศ หนึ่ง แคนาดา หนึ่ง เหรียญเงิน สอง ฟิจิ หนึ่ง เหรียญเงิน สาม มองโกเลีย หนึ่ง เหรียญเงิน แล้วก็อันดับ สิบสาม ทีมที่สี่ ตูนิเซีย หนึ่ง เหรียญเงิน